เสร็จสิ้นภารกิจครับผม แม่โคตรเซ็กซี่เลย ดูใส่ชุด แม่ง เฮ้ย นี่หน้าตาเป็นไงเราไม่รู้เลยอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ วันที่ 25 เดือน 10 ปี 2024 ตอนนี้เวลา แทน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  7 โมง 5 นาที จริงๆ แล้ว 7 โมง 4 นาที วันนี้เราวิ่งสองรอบ ใช้เวลาเท่าไหร่วะ 73 นาที สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราวิ่งแบบสบายๆ อ่ะ วิ่งแบบเบาๆ วิ่งไปเรื่อยๆ โอ้ มันใช้ได้ สนุกอ่ะ ถ้าเอาอีกรอบนึงก็ได้ แต่เราไม่วิ่งหรอก วิ่งเยอะเกินไปอ่ะ วิ่งเยอะเกินไปมันไม่ดีอ่ะ มันเดี๋ยวเขาหาว่าบ้าอีก <laughs> มาเช้ามาเย็น แล้วมาวิ่งอย่างเงี้ย เก่งเกินตัวไง เก่งเกินตัวแล้วเขาหาว่าบ้าอีก เอ๊ะ ไอ้นี่มันบ้าเปล่าวะ มาเช้านี่ ใช้เวลาวันละ 4 ชั่วโมงกับการออกกำลังกาย มันเกินไง นี่เราแบบว่าเอาเหมาะสมพอละ เอาแบบร่างกายเราดีพออะ ตูดหน้าตีจังเลย โรคจิตทันทีเลย เอ้ย คนไม่มีเมียก็อย่างนี้แหละ เรางงว่ะ เราพูดถึงเรื่องไอ้โทรศัพท์ของเราอะ เราถ่าย 4K อะ เวลาอัพเข้า YouTube ทำไมมัน 1080p วะ เมื่อก่อนนี่เราโทษว่า กูถ่ายสั้นไปเปล่าวะ เราถ่าย 6-7 นาทีแล้วอะ แม่งยัง 1080p เหมือนเดิม มันเป็นเพราะโทรศัพท์ หรือเป็นเพราะ YouTube วะ เราไม่มีความรู้ในด้านนั้นไง เราก็ไม่รู้จะโทษอะไร แต่เราเข้าไปที่ตั้งค่าไง เราตั้งค่า 4K 60 frame rate อะ เราตั้งค่าสุดหมดเลยอะ เวลาอัพเข้า YouTube 1080p เองอะ เรางงอะ เวลาอัพเข้า YouTube อะ เรารู้เลยอะ อ้าว ทำไมมันไวอย่างวะ 4K นี่มันใช้เวลานานไง แต่ 1080p นี่แป๊บเดียวอะ เรารู้เลยอะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิป 4K หรอก คลิป 1080p ไง ทำไมถึงเราถ่าย 4K อะ เราอยากให้มันสมบูรณ์อะ นี่ อยากให้มันทันสมัยอะ ถ้าเราถ่าย 1080p เหมือนเดิม เราคงไม่ซื้อโทรศัพท์ไอโฟน 11 นี่หรอก เรา ตอนนั้นมันออกอะไรวะ ออกอะไรวะ Samsung A24 นี่แหละ มันถ่าย 4K ไง มันโฆษณาใน YouTube ในโทรทัศน์อะ เวลาเราเข้าไปดูใน YouTube อะ มันจะมีโฆษณา เขาบอกว่า Samsung A24 อะ ถ่าย 4K นะโว้ย มันโฆษณาว่าอย่างนั้นอะ เราประมาณ 8,900 อะ เราอยากซื้ออะ แต่เราก็อยากได้นะ ทีนี้เราจะซื้อ แต่เราเห็น <laughs> ไอ้อะไรนะ Y200 นี่แหละ มันราคาใกล้เคียงกันอะ แล้วสเปคมันสูงกว่าด้วย เราจะเอา Y200 นี่แหละ 12,000 มั้ง ไปๆ มาๆ เราไปดูในแอป Lazada นะ เราเห็นไอโฟน 11 ไง ไอ้เหี้ย 10,000 64 กิกอะ เราก็อยากได้เลย เอ้ย 64 กิกนี่มัน เราเคยใช้ไอโฟน 6 พัสเนาะ เราเคยใช้ 16 กิกอะ โหลดแอปได้หน่อยเดียวเต็มละ ทีนี้เรามาซื้อไอโฟน 6 พัสสีดำ 124 กิก เราก็เลือก 124 กิกอะ เท่าไหร่วะ มีประกันด้วยนะ ประกันปีหนึ่งอะ ประกันใบเล็กๆ ที่ร้านเขาให้มา เราก็ไม่รู้ว่าประกันนั้นเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้อะ ถ้าเอาไปศูนย์แล้ว เขารับซ่อมถูกศูนย์เปล่าไม่รู้นะ เราซื้อประกันนั้นหมดอีก 700 อะ ทั้งหมด เราจำได้ 15,710 บาท แต่ตอนนี้น่าจะเหลือ 12,000 13,000 นั่นแหละ ก็เหมือนร้านเรามันเล่าให้เราฟัง บอกว่า อุ้ย เหลือ 10,000 เดียวเอง ไอ้นั้นมัน 64 กิกหรือเปล่า อันนี้กูพูดอะไรวะเนี่ย กูมาวิ่งเนี่ย กูมาโฆษณาขายไอโฟนนะ ไม่รู้อ่ะ เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละ เราเบลออะ เราอยากพูดอะไรเราก็พูดไง เดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้ว อีกต่อไปก็ลอยกระทง ลอยกระทงเสร็จแล้วก็ปีใหม่ โอ้ วันๆ นี้ไวนะ เอาดีๆ นะ เราไม่ได้ทำงานมา 5 เดือนแล้วอะ 5 เดือนกว่าเลยนะ เราไปย้อนดูคลิปของเราอะ ขายของล่าสุดวันอาทิตย์ไง 5 เดือนกว่าละ ไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยววันที่ 1 เราไม่ได้มาออกกำลังกายที่นี่แล้วนะครับ เราไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ ดีไม่ดี เราก็ไป ทนอย่างเดียว ของเขิงนี่ทิ้งหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวพี่เล็กมาค่อยคิดอีกที เสียดายอ่ะ ไอเราไม่เท่าไหร่หรอก พี่เล็กอะสิ แค่นั้นนะครับ ย้ำนะครับ วันนี้วันศุกร์ วันที่ 25 เดือน 10 ปี 2024 ตอนนี้เวลา 7 โมง 12 นาที งั้นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ